คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการแชร์ กระดานข่าว Padlet ออกสู่โซเชียลมีเดียใน แอปต่างๆนะครับ ซึ่งไม่มีความซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จหมดทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการแชร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ในการแชร์ตรงนี้นะครับ สามารถจะแชร์ได้หลายช่องทางนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ คราวนี้นะครับการแชร์ที่ง่ายและสะดวกอีกทางหนึ่งก็คือการแชร์ผ่าน Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถคลิกเลือก Facebook ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถตั้งกระทู้ได้เลยครับ ใน Facebook นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าท่านจะ เอาไปแชร์ไว้ที่ไหน เช่น อันนี้ก็คือไทม์ไลน์ของเรานะครับ อันนี้แชร์ในไทม์ไลน์ของเพื่อน อันนี้แชร์ในกลุ่ม Facebook ของเรานะครับ ถ้าในกรณีที่เราสอนเด็กในกลุ่มปิดนะครับ อันนี้แชร์ในงานกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับ หรือแชร์ในเพจที่เราจัดการ หรือจะส่งแชร์ในข้อความส่วนตัวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เรานะครับ หรือนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเลือกไปที่ฟีดข่าว หรือไปสตอรี่ของคุณนะครับก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าเราอยากให้เฉพาะนักเรียนของเรานะครับ เราก็ เป็นเพื่อนเท่านั้นหรือทุกคนเว้นใครนะครับ หรือเป็นสาธารณะนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับจะตั้งนะครับ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้นั้นผมขอเป็นเฉพาะฉันก่อนก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการทดลองนะครับ โอเคนะครับ เป็นฟีดข่าวแล้วก็เพื่อการทดลองนะครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่มโพสต์ไปที่ Facebook ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ฟีดข่าวของเราก็ไปที่ Facebook เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็มาดูที่ฟีดข่าวครับว่าโพสต์อะไรมาบ้างครับ นี่ครับ มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถที่จะกดจาก Facebook ได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ และอีกหนึ่งอันนะครับ เป็นการแชร์บน Twitter นะครับ ตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ Twitter นะครับ ซึ่งก็ สะดวกมากๆนะครับ การที่ท่านจะแชร์ตรงนี้ได้นะครับ ท่านจะต้องล็อกอินนะครับ เข้า Twitter ก่อนนะครับ แล้วท่านถึงจะแชร์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ไม่ยากครับ